ก็มารับชมอีกหนึ่งคลิปนะครับทุกคน เช้าวันนี้ก็อากาศก็สดใส นะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับอากาศ นี่ครับ เมื่อวานนี้ครับมีเพื่อนๆแสดงความคิดเห็นมานะครับ สนใจ เมล็ดพันธุ์ข้าว ข้าวแบบใดครับข้าวเม็ดแดงนะครับ ทุกคน พามาดูเมล็ดพันธุ์ข้าว นี่ครับข้าวเม็ดแดงนี่คือเป็นข้าวเม็ดเรียวๆนี่ครับ เม็ดยาวๆเม็ดหน่อยครับ จะไม่เหมือน ข้าวอีขาวนะครับ ข้าวขาวนี่อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ข้าวเม็ดสีแดง สังเกตดูเม็ดมันนะครับ ข้าวเม็ดแดง ข้าวเม็ดแดงนี่เป็น ข้าว นิยมใส่ กันหลายมากเลยนะครับข้าวเม็ดแดง ข้าวเม็ดแดงนี่จะต้นไม่ค่อยสูงนะครับข้าวเม็ดแดง นะครับ แต่เก็บเกี่ยว เร็วเหมือนกันนะครับ เวลาเฮามันหนึ่งนะครับข้าวสายพันธุ์นี้ครับ จะนิ่มนะครับ จะนิ่มจะมี ความหอมหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนข้าวอีขาวนะครับ ข้าวขาว อีกสายพันธุ์หนึ่ง นะครับเปรียบเทียบผมจะเปรียบเทียบให้ทุกคนเบิ่งนะครับ ระหว่างข้าว ข้าวขาวนี่คือข้าวขาว บ่ครับ เม็ดเวลามันสุกมาจะ ออกสี เหลืองอ่อนนะครับส่วนตัวนี้ จะข้าวเม็ดแดงเห็นป่ะครับ เม็ดจะแตกต่างกัน นี่ครับ นี่คือข้าว เม็ดแดง ข้าวสายพันธุ์นี่นะครับ <coughs> เป็นข้าวหน้าแล้งนะครับ ข้าวสองสายพันธุ์นี่ ใครจะใส่ข้าวหน้าแล้ง <coughs> ข้าวพันธุ์นี่ไปใส่เลยนะครับ ข้าวหน้าแล้งฤดูกาลปีต่อไป เก็บเกี่ยวออกนี่ก็ เริ่มไถอีกรอบแล้วครับ นี่ครับข้าว ก็ร่วงข้าวก็ใหญ่เหมือนกันนะครับสมบูรณ์ นี่ครับ แต่ห่วงใหญ่ๆคำงามเด้อครับเด้อ นี่ครับ แต่ว่าคลิป ที่ผมลงนะครับ ผมก็ลงเกี่ยวกับนาข้าวนะครับคลิปของผมแต่ละคลิป ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อพี่น้องเด้อครับมารับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้สำหรับช่องโชคกมลนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นโรคนะครับ นี่ครับ ต้องปรับปรุงดินนะครับ ปรับสภาพดิน ถ้าเราบ่ปรับนะครับ เราดำอีก สองสาม ปีก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิม เป็นคือเก่านะครับ อันดับแรกนะ ให้ปรับปรุงดินนะครับ ทุกคน นี่ครับ ปรับบุปรับปรุงดินไถกบ ตอข้าวนะครับ ที่เราเก็บเกี่ยว เดี๋ยวเป็นไปได้ก็เอา หา ปุ๋ยอินทรีย์มาใส่นะครับ จะดีมากเลยนะครับ ปรับปรุงดิน ครับ ไถกบตอ ข้าวนะครับ จะได้ผล ดีมากเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ นี่คือข้าวเม็ดแดง ข้าวอีขาวนะครับ ข้าวขาวจะสูง จะแข็งนะครับ นี่ผมเบิ่งข้าวขาว ข้าวสายพันธุ์นี่นะครับ เวลาเขาหนึ่งใหม่ๆมาจะนิ่มอยู่นะครับ นี่ เวลามันหนึ่งกิน แต่เวลาเป็นข้าวเย็นมามันจะแข็งนะครับ นี่ครับ จะใหญ่เหมือนกันนะครับ เม็ดข้าว จะใหญ่กว่า ข้าว แดงนะครับข้าวเม็ดแดงนี่ครับ ข้าวเม็ดขาวนะครับ สีนะครับ สีเม็ดข้าว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกคน นี่ครับ เป็นนาข้าว สามเดือนนะครับ บ่โดนนะครับ เพื่อนก็ จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ แปลงนี้ นี่ครับ งาม ตาสีอ่อนนะครับ นาข้าว เอาแต่ละคน มีแต่หน้าข้าวงามๆนะครับ ทุกคน